เข้ามาก็จะเจอห้องโถงเลยนะครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่3เมตร50ลึก 7 เมตรนะครับ โซนเปียกก็จะต่ำจากโซนแห้งออกมาอีก 5 เซนครับ มีอยู่ 2 step นะครับ step แรกต่ำจากตัวบ้าน step ที่ 2 คือต่ำจากโซนแห้งนะครับ นี่จะเป็นโซนเปียกนะครับ ต่ำออกมาครับ ก็ต่อไปเราดูในส่วนตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นส่วนที่ต่อเติมมาเช่นเดียวกันนะครับ ลึก 12 เมตรเลยนะครับ ตั้งแต่ประตูมาจนถึงนี่เลยครับ เคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับ แบบเคาน์เตอร์ฝรั่งนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวไทยนะครับ ก็จะประมาณว่า เป็นประกอบอาหารเกี่ยวกับไทยๆเลยนะครับ ชงช้างชงช้างเลยนะครับ ควันขโมงอะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับแขกนะครับ วันนี้ผมก็ มาอยู่ที่หน้าบ้านของคุณวันลีนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณวันลีด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ผมก็มารีวิวบ้านด้วยแล้วก็มารีวิวม่านด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่วันลีด้วยครับที่อุดหนุนเรียกใช้บริการร้าน SR ผ้าม่านของเรานะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวทั้งบ้านและก็ม่านให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ บ้านหลังนี้ครับก็เป็นบ้านที่มีมูลค่าอยู่ที่ 470,000 บาทนะครับเฉพาะตัวบ้านทางนู้นนะครับไม่รวมต่อเติมตรงนี้นะครับ ส่วนที่ต่อเติมตรงนี้ออกมาอีกประมาณ 3 เมตรนะครับอยู่ที่ 130,000 บาทนะครับรวมเป็น 600,000 บาทนะครับ ก็เบอร์ช่างเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านศรีสง่านะครับตำบลทุ่งกระตาดพัฒนานะครับอำเภอหนองกี่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมตัวบ้านกันเลยครับ ตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ งบประมาณตัวบ้านนะครับ 470,000 บาทนะครับ แต่ตรงนี้ต่อเติมตรงนี้ไม่ได้อยู่ในงบนะครับเป็นส่วนต่อเติมนะครับอีก 130,000นะครับ ก็จะมีอยู่2ห้องนอนนะครับ1ห้องโถงใหญ่แล้วก็1ห้องน้ำนะครับไม่มีห้องครัวนะครับ ระเบียงตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง มุกหน้าบ้านนะครับ ก็จะต่อมาจากหน้าบ้านนะครับ1.50 เมตรนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะลึก1.50 เมตรนะครับกว้าง7เมตรนะครับในแต่ละล็อกก็จะมีความกว้างอยู่ที่3เมตรนะครับ50ครับ3เมตร50นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ เดี๋ยวเราดูตั้งแต่บันไดเลยนะครับก็จะเป็นบันได3ขั้นนะครับในแต่บันไดก็จะมีจมูกบันได PVC ทุกขั้นเลยนะครับ พื้นบันไดก็จะปูด้วยกระเบื้องนะครับผิวหยาบขนาด40x40 นะครับ มีอยู่3ขั้นครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่1.50 เมตรนะครับ โอ้ลึก1.50 เมตรนะครับกว้าง7เมตรนะครับก็จะมีการตกแต่งเสาหน้าบ้านเป็น เสาปูนนะครับให้ดูมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็จะทาสีน้ำเงินแล้วก็ตัดเส้นสีขาวนะครับ นี่จะเป็นการตกแต่งเสานะครับ ก็จะมีอยู่3ต้นนะครับแล้วก็จะมี เหล็กกล่องครับนี่ครับ เป็นเหล็กระแนงนะครับเหล็กตกแต่งนะครับ เหล็กระแนงเป็นเหล็กกล่องขนาด2x1 นิ้วนะครับทาสีดำนะครับ ก็จะเป็นเหล็กระแนงตกแต่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าตัวบ้านครับมีขนาดอยู่ที่2เมตรนะครับสูง2เมตร10นะครับเป็นประตูอลูมิเนียม อบขาวนะครับกระจกใสเขียวนะครับเลื่อนสลับซ้ายขวานะครับแล้วก็มีมุ้งลวดให้ พร้อมเลยนะครับนี่ก็เป็นมุ้งลวดนะครับสลับซ้ายขวา ครับ โอเคครับเข้ามาในตัวบ้านกันเลยครับเข้ามาก็จะเจอห้องโถงเลยนะครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่3.50 เมตรลึก7เมตรนะครับ ก็จะมีม่านนะครับนี่เป็นม่านของ SR ผ้าม่านนะครับ อันนี้ก็เป็นม่านของ SR ผ้าม่านนะครับม่านตาไก่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นม่านประตูนะครับ อันนี้จะเป็นม่านหน้าต่างนะครับหน้าต่างนี้จะมีความกว้างอยู่ที่1.20 เมตรนะครับสูง1เมตรนะครับอลูมิเนียมอบขาวนะครับกระจกใสเขียวนะครับ บานเลื่อนสลับซ้ายขวาแล้วก็มีมุ้งลวด ให้พร้อมทุกบานเลยนะครับไม่ว่าจะประตูหน้าต่างนะครับ นี่ครับผมต่อไปเรามาดูในส่วนของ ฝ้าซ่อนไฟนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นฝ้าซ่อนไฟนะครับเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็จะมีโคมไฟ วงกลมโคมไฟซาลาเปาอยู่กลางห้องนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับมีเกล็ดเพชรระยิบระยับเลยนะครับแล้วก็มีโคมไฟดาวไลท์นะครับ ขนาด4นิ้วครับแบบชนิดหลอดไฟนะครับชนิดหลอดมีอยู่2จุดนะครับมีอยู่2โคมนะครับ ก็สรุปก็ห้องโถงนี้มีไฟอยู่3จุดนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องนอนแรกกันนะครับเชิญด้านนี้เลยครับ เรามาดู detail ตั้งแต่ประตูเลยนะครับก็จะเป็นประตูโมเดิร์นนะครับ ประตูบานไม้อัดนะครับลายโมเดิร์นสวยงามมากครับนี่ครับ นี่ครับขนาด80สูง2เมตรนะครับวงกบไม้นะครับทาสีน้ำตาลครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับ เข้าไปก็เป็นห้องนอนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับขนาดความกว้างยาวก็คือ3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ กระเบื้องนะครับปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับขนาด60คูณ60นะครับทั้งบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับสเปคเดียวกันเลยอันนี้ก็เป็นม่านของ SR ผ้าม่านนะครับ อันนี้มารีวิวด้วยแล้วก็มาขายของด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ SR ผ้าม่านนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องนอนห้องที่2กันครับ ก็ถัดออกมาจะเป็นห้องนอนห้องที่2ครับ detail เดียวกันเลยเป็นประตูโมเดิร์นนะครับ ลูกบิดการโยกเข้าไปก็เป็นห้องนอนสเปคเดียวกันครับสเปคเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าห้องนี้มีหน้าต่างอยู่ด้านเดียวนะครับ ด้านนั้นจะไม่มีนะครับ เปิดไฟแล้วครับ นี่ครับโคมไฟดาวไลท์2โคมครับสเปคเดียวกันหมดครับเพียงแต่ว่าไม่มีหน้าต่างครับ อันนี้ก็จะอยู่ในงบ 470,000 บาทนะครับ ก็จะได้ ห้องครัวห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับตรงนี้เลยครับ อันนี้คืองบ 470,000 บาทนะครับรวมห้องน้ำตรงนี้นะครับ ห้องน้ำนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับ ลึก2เมตร50นะครับ กว้าง2เมตรลึก2เมตร50ก็มีไฟสวิตช์ไฟอยู่นอกบ้านอยู่นอกห้องนะครับ เปิดเข้าไปนะอันนี้จะเป็น ให้เป็นประตู PVC นะครับ UPVC นะครับ ลายไม้นะครับกระจกฝ้านะครับ ก็เป็นลูกบิดก้านโยกนะครับ ขนาดอันนี้ขนาด70สูง2เมตรนะครับ และตัวของห้องน้ำก็จะต่ำจากตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ5เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ จะต่ำออกไปนะครับตกแต่งสวยมากครับเหมือนไม้เลยครับ อันนี้ก็จะเน้นโทนแบบสีกระเบื้องแบบออกแนวลายไม้นะครับ ก็ เป็นห้องน้ำที่มี ขนาดอยู่ที่2เมตรคูณ2เมตร50นะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นกระเบื้องผิวหยาบนะครับขนาด40คูณ40นะครับ นี่ครับลายคล้ายๆกับเป็นลาย หินทรายนะครับ กระเบื้องบุผนังก็เป็นกระเบื้องขนาด 60 คูณ 30 นะครับ ปูบุในแนวตั้งนะครับ เป็นลายไม้นะครับ เป็นกระเบื้องลายไม้ อันนี้ก็เป็นที่แขวนเสื้อผ้านะครับ ก็จะบุ กระเบื้องบุผนังไปจะถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ ฝ้าก็จะมีโคมไฟดาวไลท์อยู่โคมเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากกั้นนะครับ เป็นม่านอาบน้ำนะครับ ฉากกั้นอาบน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของโซนเปียกนะครับ โซนเปียกก็จะต่ำจากโซนแห้งออกมาอีก 5 เซนครับ มีอยู่2 step นะครับ step แรกต่ำจากตัวบ้าน step ที่ 2 คือต่ำจากโซนแห้งนะครับ นี่จะเป็นโซนเปียกนะครับ ต่ำออกมาครับ ก็จะมีนี่ครับฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ ชั้นวางของครับอันนี้ก็จะอยู่ในงบ 470,000 บาทหมดเลยนะครับ มี โถสุขภัณฑ์นะครับ ชักโครกชนิดทูพีซนะครับ แบบ ถังน้ำกับ ถังน้ำกับโถนั่งนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างมือชนิดแขวนบนผนังนะครับ ยังไม่มีน้ำนะครับ ก็มีกระจก ติดผนังนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราดูส่วนของการต่อเติมบ้านนะครับ ส่วนที่ต่อเติมก็คือส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือต่อเติมออกมาอีก 170,000 บาท 130,000 บาทนะครับ อันนี้ครับต่อออกมาอีก 5 เมตรนะครับ นี่ 5 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ กว้างมากครับต่อออกมาอีก 5 เมตรนะครับ แล้วก็ ยาว 10 เมตรเลยนะครับ ประมาณ 10 เมตรนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็จะมี เคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับ แบบเคาน์เตอร์ฝรั่งนะครับ อันนี้จะเป็น กระเบื้องแกรนิโต้นะครับ สีดำนะครับ บุทั้งผนัง บุทั้งท็อปปิ้งของเคาน์เตอร์เลยนะครับ นี่เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ อันนี้จะเป็นบานอันนี้เป็นที่เก็บ ถังแก๊สนะครับ อันนี้จะเป็นบานซิงคู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบานซิงคู่ ท็อปปิ้งก็ นี่ซิงค์ล้างจานนะครับ2หลุมครับ แล้วก็มีหัวแก๊สนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นส่วนที่ต่อเติมมานะครับ ก็ต่อไปเราดูส่วนตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นส่วนที่ต่อเติมมาเช่นเดียวกันนะครับ ลึก 12 เมตรเลยนะครับ ตั้งแต่ประตูมาจนถึงนี่เลยครับ นะครับ แต่ประตูมาจนถึงหลังบ้านนะครับ ลึก 12 เมตรเลยนะครับ กว้างประมาณ 3 เมตรนะครับ3 เมตร 20 3 เมตร 20เรามาดูในส่วนต่อเติมอีกนะครับเป็นส่วนต่อเติมถัดจากห้องครัวมาอีกครับ อันนี้จะเป็นประตูบานลูกฟักนะครับ ขนาด 80 สูงเมตร 80 นะครับลูกบิดนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนต่อเติมออกมาเป็นห้องครัวแบบไทยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวไทยนะครับ ก็จะประมาณว่า เป็นประกอบอาหารเกี่ยวกับไทยๆเลยนะครับชงช้างชงช้างเลยนะครับควันขโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้อยู่ในส่วนของงบต่อเติม 130,000 บาทนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมเขกนะครับช่องมาศูนย์ห้วยจระเข้มากก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากกันด้วยนะครับเบอร์ช่างเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ